ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับช่อง Life Simple Man นะครับพ่อบ้าน DIY วันนี้ ยังอยู่กับการ เปิดฝาสูบนะครับVolkswagen อย่างที่รู้ๆกันแล้วนะครับ ในหลายๆคลิปนะครับ ก็วันนี้นะครับมีโอกาส ว่างประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับ หลังเลิกงาน วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็ ผมเองก็อย่างที่บอกไปนะครับ ว่าเห็นไดสตาร์ทมันอยู่ลึกนะครับ ก็เลยถือโอกาสถอดออกมา เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นกล้องหน้านะ นี่เลยครับ แล้วนี่ก็คือหน้าตาของไดสตาร์ทที่ผมถอดออกมานะครับ กะว่าจะมาเปลี่ยนแปลงถ่าน แต่ปรากฏว่าถ่านยังเต็มอยู่นะครับ แล้วก็ มีรอยบิ้วมาแล้วนะ มีการพ่นสเปรย์กันสนิมนะครับ แต่ว่า สิ่งที่ผมไม่คาดคิดอย่างหนึ่งนะครับ ก็ตอนที่ผมถอดไดสตาร์ทออกมาเห็นมีเศษเหล็กผงอยู่นะครับ ก็เป็นที่น่าตกใจนะครับว่าเจ้าแผ่นนี้มาได้อย่างไรในไดสตาร์ทก็ถือว่าโชคดีนะครับที่ทำแล้วก็ รื้อออกมาก็ได้เห็นนะครับว่ามี เศษผงเหล็ก แล้วก็มีชิ้นส่วนเหล็กน่าจะกระเด็นมาจากส่วนของคลัตช์นะครับ เพราะว่ารถคันนี้ก็มีอาการคลัตช์ดังเหมือนกัน ก็แต่คิดว่าคงยังไม่ยกคลัตช์นะครับ เพราะว่าเพื่อนผมบอกว่าเพิ่งซ่อมคลัตช์มา ไม่รู้ว่าน่าจะเป็น อะไรหลุดผิดพลาดมาหรือเปล่า ตอนที่เราถอดคลัตช์นะอาจจะเป็นเศษ หวีมั้ง ไม่แน่ใจ แต่ถ้ามันพุ่งออกมาแล้วมาถึงตรงนี้แล้วก็ออกแล้วก็น่าจะเงียบลงนะครับ ก็หวังว่าคงจะไม่มีอะไรมาก ก็วันนี้นะครับ ตอนแรกก็กะว่าจะทำ คลิปรีวิวเต็มนะครับ คลัตช์แต่ปรากฏว่ากล้องผมนะครับ ลืม ที่ชาร์จ กระถ่านไว้ที่ทำงานนะครับ วันนี้ก็เลยใช้กล้องมือถือถ่ายไป ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ในชิ้นส่วนของไดสตาร์ทคิดว่าเพื่อนๆน่าจะพอมีความรู้อยู่บ้างแล้วนะครับคลัตช์เอ้ยไม่ใช่สิไดสตาร์ท ว่าหลักการทำงานของมันเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ก็คือเสื้อ จะมีแม่เหล็กอยู่ข้างในนะเดี๋ยวจะทำความสะอาดล้าง ก็คือล้างไดอะแหละล้างผงถ่าน เพราะว่าถ่านนี้ยังเต็มก็ถือว่าโชคดีนะครับ ยังใช้ได้อีกนานอีกหลายปี แล้วก็เดี๋ยวผมจะล้างตัว หมวกหน้าให้สะอาด เห็นไหมมันมีลูกปืน roller อยู่ อันนี้เดี๋ยวจะล้างแล้วก็ ทำการใส่จาระบีใหม่นะครับ <coughs> ไดตัวนี้เป็นได ที่ผมเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะ ว่ามันสามสัญชาติเลยนะ ไดโฟกตัวนี้มันเป็นตอนแรกผมนึกว่า Bosch ปรากฏว่ามันเป็น Denso แต่เป็น Denso ที่ made in Italy นะครับ ถ้าเพื่อนเห็น โฟกัสเนี่ย made in Italy ซึ่งมันเป็น Denso ที่มีส่วนผสมของ part อิตาลีเช่นกันนะ ตัว ไอ solenoid นี่เป็นของ Magnetic Marelli นะครับ ซึ่งผมก็ งงๆอยู่ว่า เอ๊ะ มัน mix ได้สามสัญชาติขนาดนี้เลยเนี่ย <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวจัดโฟกัส เล็กน้อย โฟกัสมาแล้วโอเค ก็นี้คือขาเตะ solenoid นะครับ ให้ตัวเฟืองเข้าไป เกี่ยวกับ flywheel นะครับ แล้วก็หมุน ก็เดี๋ยวผมจะทำการล้างไดนะครับ นี่แหละคือตัว ไดนะ ก็แปรงถ่านตรงจุดทองเหลืองที่แปรงถ่านถูกันก็ยังไม่สึกนะครับ แต่ว่า คราบผงอะไรพวกนี้ก็เยอะพอสมควร ผมก็จะทำความสะอาดโดยการใช้สเปรย์ที่ทำความสะอาดพวก contact นะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้า ขัดนะ แล้วก็เป่าให้เรียบร้อยนะครับทำความสะอาดให้พวกแม่เหล็กอะไรพวกนี้ยัง ทำงานได้อย่างเต็มที่นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆที่ใครที่แกะไดออกมานะครับ ก็พยายาม ขูดผงถ่านจากร่องนี้นะฮะ ให้สะอาด แล้วก็ถ้าเฟืองมัน ไม่ใช่สิ ถ้าไอ้ทองเหลืองคอมมิวเนี่ย มันมีการสึกหรอ ก็ให้ ใช้กระดาษทรายเบอร์ละเอียดนะครับ เบอร์ประมาณแบบ 600-700-800 เลยอะขัดให้มันเรียบนะครับ ให้มันสะอาด ก็มันก็จะทำให้ หน้า contact กับแปรงถ่านเนี่ยมันทำงานได้อย่างค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ อันนี้ในส่วนแล้วก็ตรงท้ายนี่ก็จะมีบูชทองเหลืองอยู่กับเสื้อด้านท้ายนะครับ ก็พยายามใส่จระบี หรือถ้าสึกเนี่ยก็ควรจะเปลี่ยนบูช นะ เพราะว่าถ้าบูชมันสึกแล้วเนี่ย เวลาไดหมุนเนี่ยไอ้เจ้าตัวทุ่นเนี่ยมันจะไปตีกับแม่เหล็ก มีโอกาสที่ไดจะเกิดการเสียหายได้นะครับ และนี่ก็คือเอกลักษณ์ของไดเดนโซนะครับ ที่ผมเพิ่งเห็นอยู่เนี่ย ก็คือในเส้นทองเหลืองเนี่ยเขาจะอาบน้ำยาพิเศษซึ่งเป็น สูตรเฉพาะของญี่ปุ่นเลยนะฮะที่ทำให้ไดญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างทน ก็ถือว่าใช้ได้เลยครับไดสามสัญชาตินี้ ส่วนเฟืองเกียร์รุ่นนี้แปลกพิเศษนะครับ ปกติผมจะเห็นเป็นเสื้อพลาสติก ข้างในจะมีเฟืองเล็กๆอยู่เพื่อให้มี torque นะครับในการหมุนเฟืองหลัก ตัวนี้ถอดไม่ได้นะครับ ผมก็งงๆอยู่ แต่ว่ามันมีเฟืองอยู่ข้างในแน่นอน เพราะผมก็ได้หมุนดูแล้วนะครับ แล้วก็เป็นเฟือง safety ด้วยหมุนได้ด้านเดียว ก็เดี๋ยวผมอาจจะใช้การหยอดน้ำมัน ง่ายๆตรงนี้ นะ แล้วก็ประกอบกับ ก็ยังไงก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ใครที่อยากจะรู้ว่าผมรีวิวไดยังไงสไตล์ DIY นะครับ เพราะวันนี้ขาตั้งกล้องมีทุกอย่างมีลืมแบตนะครับ แบตชาร์จไว้แล้วก็ ลืมไว้ที่ทำงาน แล้วก็ อยากจะให้งานมันเสร็จเร็วด้วยครับ ก็เลย รีบปั่น ก็ อาจจะคลิปออกมา น้อยนะครับ ได้แค่อธิบายเรื่องราวง่ายๆ ที่ผมซ่อมนะ ตามนี้ครับง่ายๆ ก็ยังไงก็ตามนะครับ ขอฝากคลิป สั้นๆนะครับ รีวิวการรีวิวไดสตาร์ทของผมนะครับ กับรถ Volkswagen ที่ผมรื้ออยู่ตอนนี้ ก็ถือว่าใครที่มีโอกาสได้ DIY นะครับ ถ้าเจออะไรที่มัน ลึกหรือว่า <coughs> ถ้า service ปกติแล้วเนี่ยมัน service ยากเนี่ยก็ถือโอกาสทีเดียวเลยก็ดีนะ เพราะว่าอย่างผมนี่ก็โชคดี ที่ได้เจอ เจ้าชิ้นเหล็กนี้ เพราะว่าตอนที่ผมถอดไดออกมาเนี่ย ผมเห็นเศษผงเหล็ก อยู่ที่ flywheel นะ ผมก็ตกใจเอ๊ะมันอะไรวะ มันเฟืองมันสึกหรือเปล่า ต้องเปลี่ยนหัวเฟืองหรือเปล่า ก็ปรากฏว่าไม่ต้องนะครับ ก็เอาละครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆ ก็ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ เดี๋ยว พรุ่งนี้อะไรจะมาละ ก็เดี๋ยวจะเปิดอะไร แล้วก็ บิวกันไปครับ คงมี 2-3 อาทิตย์นะครับ ไม่รีบ เพราะว่าตอนนี้อากาศที่นี่ก็ยังหนาวอยู่ ยังขับไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันก็ยังโรยเกลืออยู่ที่ถนน ไม่อยากจะให้ช่วงล่างอะไรมันผุไปมากกว่านี้ด้วยฮะ เก่าแล้ว ก็ตามเนี้ยครับ ซ่อมไปเรื่อยๆ โอเคครับผม ไม่เสียเวลาครับ สวัสดีครับ